แต่นี่ละจ้าคือบ้านของเราบ้านใหม่ของเราเรือนหอของเราไงจ้าที่รัก
หลังจากนี้ก็สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะ
จ้า
เออ เออนี่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่อ่ะหวัดดีนะ
เออ เอ้ย
เออ
เออบะแต่ง
เออเกลือเหรอ
เอ้ย
หึใครอะเกือ
อ๋อ คือแฟนเก่าอ่ะ
อะไรนะ พูดให้มันดังๆหน่อยสิ
<laughs> แฟนเก่าอ่ะ
พูดให้มันดังๆหน่อย เขาคือใคร
เออ แฟนเก่า แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ นี่มาเต้นี่เธอจะไปแล้วจริงๆหรอหยุดร้านสักวันไม่ได้หรอ
นี่ไม่ได้หรอกนะตัวเอง ตัวเองก็รู้นี่ เขาเปิดร้านข้าวนะ หยุดไปวันหนึ่งนะ ลูกค้าด่าตายเลย แถมอีกอย่างอ่ะ แล้วก็เสียเงินกับการแต่งงานไปเยอะแล้วด้วยอ่ะ หลังจากนี้ก็ต้องตั้งใจทำงาน ตั้งใจเก็บเงิน ก็ไหนตัวเองบอกว่าตัวเองอยากจะมีลูกแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ใช่แต่ว่าวันนี้วันแต่งงานวันแรกนะตัวเองก็หยุดร้านสักวันหนึ่งแล้วเราก็จะได้เริ่มขบวนการทำลูกไงจ้า
โอ้ยนี่ขบวนการพวกนั้นอ่ะไว้ทำตอนกลางคืน ตอนเนี้ยเขาจะไปเปิดร้าน เขาจะเอาชุดเจ้าสาวไปคืนร้านด้วย เช่าเขามา ถ้าเกิดว่าไปทำชุดเขาเปื้อนอ่ะจะโดนค่าปรับนะ
ฮะอยู่กับเขาสักวันหนึ่งก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ ตัวเองก็เหมือนกัน พรุ่งนี้ก็กลับไปทำงานได้แล้วนะรู้ไหม หยุดหลายวันเดี๋ยวเจ้านายจะหักเงิน
ก็ได้ถ้างั้นเย็นเนี้ยต้องรีบปิดร้านแล้วก็รีบกลับมากินข้าวด้วยกันที่บ้านหลังใหม่ของเรานะ
อืม จะรีบมาแล้วกันนะ
<laughs> นี่มาเต้ฉันรักเธอมากเลยนะ
อืม รู้แล้วล่ะน่าฉันเองอ่ะก็รักนาย
ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วเราจะสร้างครอบครัวเล็กๆน่ารักน่ารักของเราให้ได้เลยเนาะ
อืม ถ้างั้นเขาไปก่อนล่ะ
จ้าบ๊ายบายนะ <laughs> น่ารักเอ้ย
หืม เอ้ยนี่เป็นโรคจิตเหรอฮะ
เดี๋ยวฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยเว้ย
หันหน้าไปเลยนะนี่มันห้องน้ำบ้านฉัน
โอ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจจะมองเธอสักหน่อยก่อนเนี่ยฉันยืนอยู่หน้าบ้านฉันไม่เห็นหรอใครใช้เธอทำหน้าต่างห้องน้ำหันมาตรงกับหน้าบ้านฉันแบบนี้
ฉันไม่ได้สร้างสักหน่อยไอ้บ้านสองหลังนี้มันก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะแต่นายนั่นแหละไม่ต้องมองฉันเลยนะไม่ต้องมองเข้ามาในบ้านฉันด้วยหีโรคจิต
พูดอย่างกับของเธอฉันไม่เคยเห็นงั้นแหละฉันเห็นหมดแล้วเว้ย
อี แล้วไงวะจะบอกให้นะว่าตอนเนี้ยมันไม่เหมือนกับของตอนนั้นแล้วตอนนี้มันโตขึ้นเยอะ
ก็แล้วแต่เธอฉันไม่ได้สนใจสักหน่อย
งั้นเหรอ งั้นมาซื้อบ้านอยู่ข้างฉันทำไมกันเล่า
นี่ ฉันอะลืมเธอไปนานแล้วเว้ยที่ซื้อข้างบ้านเธอเนี่ยฉันไม่ได้รู้ซะหน่อยไม่ได้ตั้งใจด้วยถ้ารู้ว่าเธออยู่ตรงเนี้ยไม่มาเลือกซื้อแต่แรกหรอก
เออ ก็ดี ฉันเองก็ไม่เคยคิดถึงนายเหมือนกันนั่นแหละนะอยู่บ้านหลังนั้นก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะ ได้ยินว่าตอนกลางคืนน่ะมันชอบมีเสียงแปลกๆประหลาดประหลาดออกมาจากบ้านหลังนั้นน่ะ
นี่เธอก็รู้นี่ว่าฉันกลัวผีพูดบ้าอะไรวะเนี่ยฮะจะแกล้งฉันเหรอ
ไม่ได้แกล้งซะหน่อย ฉันพูดความจริง ไม่งั้นบ้านหลังนั้นจะขายถูกอะไรขนาดนั้นแล้ว
เออ นี่ หยุดพูดเลยนะเว้ย
<laughs> โตขนาดนี้ละก็ยังกลัวผีเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนเลยนะนายอ่ะ
แกล้งกันจริงๆด้วยเธอนี่มันขี้แกล้งแต่เด็กจนโตเลยเหรอฮะ
ใช่ ฉันก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า ยังเป็นผู้หญิงใจร้ายเหมือนเดิมสินะ
เออ เออ
เออฉันขอตัวเข้าบ้านก่อนแล้วกัน
เออฉันด้วย
เออเฮ้ย
เอ้ยเหนื่อยจัง
เอาแม่ค้าวันนี้มาเปิดร้านด้วยเนี่ยแต่งงานวันแรกไม่นอนอยู่กับแฟนก่อนเหรอฮะ
ช่างเอ็มมาได้ไงล่ะเนี่ยจะกินข้าวเหรอแต่ว่าพอดีว่าฉันปิดเตาไปแล้วนะ
เออเปล่าเปล่าเปล่านึกว่าวันนี้ปิดร้านอ่ะก็เลยกินร้านอื่นมาแล้วถ้ารู้ว่าเปิดร้านยังไงก็ไม่พลาดร้านนี้แน่
<laughs>
นี่ว่าแต่ เพิ่งแต่งงานทำไมไม่ฮันนีมูนอยู่กับผัววะน่ะไอ้เกือบมันปล่อยให้เธอมาเปิดร้านได้ยังไงล่ะวะเนี่ย
ไม่หรอกคือว่าฉันอยากจะมาเปิดร้านเองอะเสียเงินจัดงานไปตั้งเยอะนี่นาอยากจะรีบเก็บเงิน
โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นแต่งงานทั้งทีในชีวิตนะอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตของเราก็ได้เออหรือไม่เธออยากแต่งงานครั้งที่สองกับฉันไหมล่ะ
นี่ช่างเอ็ม
ก็จริงนี่นาเธอก็รู้นี่ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นเพื่อนกับไอ้เกือมันแต่ว่า มาเต้ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าฉันก็ชอบมาเต้เหมือนกันอ่ะนี่ถ้ามาเต้เลือกฉันไม่ไปเลือกไอ้เกือนะตอนเนี้ยมาเต้อ่ะไม่ต้องมาลำบากหรอกฉันจะให้มาเต้นอนอยู่บ้านสบายสบายคอยเลี้ยงลูกให้ฉันฉันอ่ะดูแลมาเต้ได้อย่างดีแน่นอน
จ้าฉันรู้อยู่แล้วพ่อรูปหล่อพ่อรวยแต่เก็บสิ่งพวกนั้นน่ะไปให้ผู้หญิงที่เขาเป็นของนายเถอะนะ
โหยก็เอาแต่พูดแบบเนี้ย
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกนะช่างเอ็มยังไงช่างเอ็มก็ต้องมีผู้หญิงเป็นของช่างเอ็มแน่
แต่ว่า <laughs> ถึงแม้ว่าเธอแต่งงานกับเพื่อนฉันไปแล้วก็ยังทำใจไม่ได้นี่หว่าก็ยังอยากได้เธอมาเป็นเมียอยู่ดีอ่ะ
<laughs> ขอโทษนะเป็นเมียให้ไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกเด้อ
ถ้างั้นดีเลยช่วยเก็บร้านหน่อยดิ
อ่ะ
นะช่วยเก็บร้านหน่อยสิเหนื่อยแล้วว่านะ
โอ้
นะ
เออ
นะ
ได้ก็ได้ ย
นี่เกลือ
เบ้ยแกจะเข้ามาบ้านฉันทำไมวะเนี่ยฮะออกไป
นี่ คือว่าฉันขอเข้าได้ไหมดิคือว่าฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
จะบ้าเหรอใครให้แกเข้ามาห้องน้ำบ้านฉันวะเนี่ยเดี๋ยวเมียฉันมาเจอก็เข้าใจผิดกันใหญ่หรอก
โอ๊ยฉันได้ยินว่าเมียแกไปขายของอยู่ตลาดไม่ใช่หรอยังไม่กลับมาหรอกนะฉันขอเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวแล้วฉันก็จะออกมาไม่เหยียบบ้านแกอีกเลย
แล้วเพราะอะไรถึงมาเข้าห้องน้ำบ้านฉันอะบ้านตัวเองก็อยู่ตรงนี้เองอะ
ก็ห้องน้ำมันเต็มไงเล่ามันกดยังไงก็กดไม่ลงแล้ว
โอ้ยถ้านั้นก็ทนทนถ่ายไปก่อนดิอย่าเพิ่งกดก็ได้อะ
จะบ้าเหรอฮะเหม็นขนาดนั้นใครไปเข้าได้แล้ว
นี่เธอโตขนาดนี้แล้วเว้ยนิสัยยังเหมือนเดิมอีกเหรอไอ้เรื่องจุกจิกเล็กน้อยแบบนี้มองข้ามมันไปบ้างก็ได้แก ดีกว่าเข้าห้องน้ำบ้านฉันเป็นไหนๆรู้ไหม
โอ้ยถ้าเกิดให้ฉันต้องทนเข้าห้องน้ำสกปรกสกปรกเหม็นๆน่ะทนแบกหน้ามาขอแฟนก่อนแกเข้าน้ำหน่อยดีกว่า
มันดีกว่ายังไงวะทนใช้ของตัวเองไม่ดีจะมายุ่งอะไรกับแฟนเก่าอย่างฉันเล่าเฮ้ยเดี๋ยวเมียฉันกลับมาเจอก็เรื่องใหญ่กันพอดี
ก็บอกไปแล้วไงว่าเข้าแป๊บเดียวไม่ถึง15 นาทีฉันก็ออกแล้วนะ
แต่ว่าห้องน้ำห้องใหม่เนี่ยเมียฉันยังไม่ได้ใช้เลยนุ้ยแล้วเธอเป็นใครอ่ะถึงจะมาได้ใช้ก่อนเมียฉันน่ะ
โอ้ยเรื่องแค่นั้นเนี่ยนะตั้งแต่ย้ายเข้าบ้านมาเนี่ยเมียแกไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยยังไงฮะ
ก็ใช่ดิเมียฉันยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยฉันไม่ยอมอ่ะยังไงก็ไม่ยอมให้เธอมาใช้ห้องน้ำบ้านฉันก่อนเมียฉันแน่
เฮ้ยนี่เป็นอะไรมากหรือเปล่าฮะถอยไปเร็วถอยไปถอยไปถอยไป
เอ้ยแน่
เนี่ย
หนีไปเลยเธอแล้วออกไปออกไป
เนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อะไรไม่ไหวเหรอ
เฮ้ย เออ มาเต้
นี่อย่าบอกนะว่าทั้งสองคนกำลัง
เออ สวยแล้วกู